นั่งพิเศษเสมอในงานศพหรือว่าในงานต่างๆเพราะผมเป็นตัวแทนที่มีคุณภาพในสายตาของเขา นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะบอกว่าวันนี้เด็กหนึ่งคนเนี่ยสามารถเติบโตได้กระจังเวลาเขาเรียนหนังสือเขาก็จะมีแรงกดดันจากเพื่อนจากอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับล่าสุดเนี่ยครูเรียกผมไปพบ เอาตามหาลูกไปทำอะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะสอบถามว่าเราเลี้ยงลูกยังไงเพราะตอนนี้คือกระจังอ่ะเขาก็จะมีความเป็นไปได้ในตัวเองสูงเขามีความสุขมากเพื่อนๆก็แบบรักเขาเยอะถูกไหมฮะแต่ก็จะมีหัวหน้าห้องคนเดิมเนี่ยซึ่งแบบเป็นจุดศูนย์กลางของเพื่อนๆเขาแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องแบบอยู่กับหัวหน้าเขาใช่ไหมแต่หลังๆเนี่ยเพื่อนๆหัวหน้าเป็นคนเครียดเป็นคนที่กังวล เขาก็เลยมาเตะกระจังเยอะจนเขาเสียฐานอำนาจเด็ก7 ขวบนะเสียฐานอำนาจก็เลยมาพูดจาไม่ค่อยดีกับกระจังเท่าไหร่ กระจังก็เลยตอบไปคำหนึ่งว่าเพื่อนครูอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็เลยครูเล่าให้ฟังว่ากระจังตอบเพื่อนคนนั้นไปว่า เธอมีความทุกข์เหรอ เราก็งงทุกข์ยังไงเขาบอกว่าเธอมีความทุกข์เหรอถ้าเธอมีความทุกข์มันก็ไม่แฟร์นะฉันมีความสุขอยู่เธอเอาความทุกข์ของเธอมาใส่ที่ตัวฉันทำไม ใช่ไหมฮะแสดงว่าอันเนี้ยวิธีคิดของเราที่เราเคยสั่งสอนกับตัวแทนหรือคุยกับตัวแทนเนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาซึมวิธีคิดของการเป็นตัวแทนได้เขารู้เลยว่าวิธีคิดของเขาเนี่ยสามารถนำพาเขารอดในทุกสถานการณ์เราล่าสุดปีนี้เขาได้รับเลือกเป็นหัวหน้าชั้นครับ นะครับนี่คือแล้วก็เนี่ยตอนนี้เขาก็จะเริ่มมาเป็นวิทยากรน้อยๆโหมๆตอนช่วงท้ายของเวลาผมไปบรรยายที่ไหนเพราะเขาก็มีแนวความคิดหลายสิ่งหลายอย่างที่ใช้ในการที่ทำให้เขาเติบโตได้ก็จังมีสโลแกนในใจในการใช้ชีวิตในโลก
ไม่สูง ให้เก่งต้องขยัน เจอความลำบากต้องฝ่าฟัน พบความกดดันต้องสู้ชน
และนี่คือสาวน้อยมหัศจรรย์เด็กหญิงกัจจังวรรณบวรพงศ์ครับผม